แต่แน่ๆ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ ดวงของคุณตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเช่นไรจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด สิบ ใบเป็นชุดใหญ่กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ และตั้งจิตในใจแล้วคุณดูคลิปนี้จนจบแปลว่านี่เป็นพลังงานของคุณและไพ่อยากส่งถึงคุณนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรสำหรับดวงของคุณตลอดทั้งปีนี้จะดีจะปังจะเฮงหรือมีอะไรต้องระวังไหมนะคะ ว้าว ไพ่ใบแรกปีนี้ได้รับเงินตลอดทั้งปีไพ่หกเหรียญแปลว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินตลอดทั้งปีมีคน support การเงินเหมือนจะหมดแต่ไม่หมดอยากปลดหนี้ปลดสินได้ปลดนะคะ การเงินมีเข้ามาเรื่อยๆบอกเลยนะคะดีมากๆ ว้าว สองเหรียญ การเงินของคุณจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปในทางที่ดีขึ้น เหนื่อยน้อยลงกว่าปีที่แล้วนะคะ การเงินคล่องตัวมากขึ้นไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ แปลว่าปีนี้คุณจะสบายใจเกี่ยวเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ว้าว Hierophant หมายถึงบุญเก่านะ เป็นไพ่บาทหลวง เป็นไพ่อนักบวชนะคะ แปลว่าคุณงามความดีหรือสิ่งที่คุณทำไว้นะคะที่ผ่านมาจะส่งผลและตอบสนองคุณให้เจอแต่เรื่องดีๆตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เงินดีนะคะ การเงินแก้ไขปัญหาได้นะคะ เก็บเงินอยู่ด้วยในปีนี้แล้วก็หนี้สินอาจจะได้ปลดด้วยนะบอกเลยนะคะ อ้าวมาดูใบที่สี่นะคะ แปด ปีที่แล้วเหนื่อยกับงานมาตลอดทั้งปีนะคะ ไพ่แปดถ้วยแปลว่าปีนี้การงานของคุณจะเหนื่อยน้อยลง แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการงานได้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับงานบางคนรอบรรจุรอตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนงานหรืออยากเปลี่ยนงานในในแบบที่คุณต้องการอยากเปลี่ยนอยากย้ายคุณจะได้ย้ายนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุน support คุณเรื่องการงานในปีนี้นะคะ โอเคมาดูนะคะใบที่ห้าถัดไปว้าว Judgment คุณจะได้ทำตามใจในสิ่งที่คุณต้องการวางแผนเรื่องอะไรไว้ในปีที่แล้วปีนี้คุณได้ทำค่ะ ได้ลงมือทำแน่นอนและสำเร็จด้วยเรื่องเงินธุรกิจการงานบางคนก็อาจจะวางแผนลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะคะแล้วก็จะได้ทำถามว่างานที่คุณจะลงทุนและทำในปีนี้สำเร็จไหมสำเร็จค่ะทำได้เลยนะสิ่งที่คุณวางแผนไว้ปีที่แล้วแล้วทำปีนี้ทำได้เลยลุยได้เลยค่ะนะคะมาดูใบนี้ว้าว King of the World สำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องความรักอาจจะได้เจอรักใหม่ๆอ่าถ้าใครมีปัญหากันในปีที่แล้วความรักไม่ค่อยดีเลยไม่หวานชื้นนะคะไม่หวานชื่นนะคะปีนี้อาจจะได้ปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์มีโอกาสขยับความรักไปในทางที่ดีขึ้นใครยังไม่ชัดเจนปีที่แล้วปีนี้จะได้ชัดเจนบางคนถึงขั้นจะได้แต่งงานนะคะหรือมั่นหมายกันเลยทีเดียวนะคะโอเค มาดูใบที่เจ็ดค่ะ ใบที่เจ็ดว้าว straight นะคะ ปีนี้บอกว่า straight ไพ่ใบนี้หมายถึงความอดทนแปลว่าความอดทนที่ผ่านมาที่คุณอดทนมาตลอดเนาะอาจจะเป็นช่วงเอ่อปีที่แล้วก็ได้นะคะ มาปีนี้คุณจะเหนื่อยน้อยลง คุณจะไม่ต้องอดทนอะไรอีกแล้ว ความรักที่มันเหนื่อยใจมันก็จะหายไปจากคุณ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ด้วยเรื่องความรัก เออ เหมือนแบบปลดล็อกหัวใจด้วย แล้วที่ผ่านมาดูคลิปพี่หมอน้ำหวานหลาย ๆ คลิป เออ ตระหนักได้คิดได้รู้สึกว่าปลดล็อกเข้าใจหลาย ๆ อย่างมาปีนี้รู้สึกเบาบาง รู้สึกปล่อยอะปล่อยเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องความรู้สึก คุณจะมาเน้นเรื่องงานเรื่องเงินในช่วงนี้ปีนี้นะ ความรักคือเออปล่อยปล่อยไปเถอะไม่ดีก็ปล่อยไปเน้นงานเงินดีกว่าเดินหน้าดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มาดูใบนี้ว้าวคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ คุณโดดเด่นเรื่องงานมากนะคะ บอกเลย งานเงินนะคะ ความรักถ้าเริ่มต้นใหม่เจอคนที่ดี ถ้าคนใหม่คนเก่ายังเริ่มต้นไม่ได้เหมือนคุณก็ยังอดทน แต่คุณรู้สึก เอาไว้ในจุดที่วางได้ปล่อยได้ชิลได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูใบที่เก้านะคะ ใบที่เก้าว้าว Tower ปีนี้อย่าใจร้อนนะสำหรับ ความรักเนี่ยพี่หมอบอกเลยมันมันเป็นช่วงที่แบบว่า อ่าปีนี้คือแบบจะไม่ทนละต้องตัดสินใจละอะไรอย่างเงี้ยคือค่อยๆคิดไปก่อนอย่าใจร้อน แต่ถ้ามั่นใจแล้วถือว่าการตัดสินใจของคุณเป็นเรื่องที่ดีในปีนี้ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เรื่องความรัก แต่มันขึ้นไพ่ Tower อย่าใจร้อน คิดให้ดีให้ทบทบทวนให้ดีก่อนจะตัดสินใจเรื่องนี้นะคะ ถ้าตัดสินใจแล้ว แน่ใจแล้วโอเค เดินหน้าได้เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ มาดูใบที่สิบสรุปกันเลยดีกว่าไพ่อยากบอกอะไรเนาะผลสรุปว้าวว้าวสิบเหรียญปีนี้คุณได้เงินแน่นอนบอกเลยเงินปังๆเงินก้อนสิบเหรียญ คุณอยากทำอะไรเพื่อครอบครัวอยากซื้อของชิ้นใหญ่อยากทำบ้านอยากปลูกบ้าน ปีนี้ได้ทำค่ะ หรือใครทำอยู่แล้ว เหมือนเออจะเสร็จไม่เสร็จรอเงินเสร็จแน่นอนค่ะ ปีนี้ก่อนปลายปีก่อนสิ้นปีนี้ เสร็จแน่นอนบางคนก็อาจจะเสร็จในช่วงกลางปีด้วยนะคะค่ะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆตลอดทั้งปีนี้นะคะ ใครชอบพลังงานนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวานนะคะ และเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ